สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราจะไปกินบุฟเฟ่ต์ข้าวแกง ชื่อร้านว่าบุฟเฟ่ต์ข้าวแกงคนเมืองนะครับท่านผู้ชม ราคาเท่าไหร่นะ 59 บาท เดี๋ยวเราจะไปลองชิมกันนะครับ วันนี้เรามีน้องแอมไปด้วยนะครับ พลขับ ไปนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปดูกันว่า ราคา 59 บาทจะเป็นยังไงนะครับ ไปกัน
สวยมาก
ไหนปะ ใกล้แล้วนะอ้วน อีก 200 เมตร เบาๆ นะ นี่ไง ใกล้แล้ว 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 คนเยอะมาก เบาๆ นะ น่ะ ป้ายเต็นท์เขียวๆ อ่ะ
ร้านข้าวแกงคนเมือง
ครับ ร้านข้าวแกงคนเมือง 59 บาท คนอย่างเยอะ
เดี๋ยวเราหาที่จอดรถก่อนนะพี่น้อง
มีที่จอดบ่ นี่ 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 ขวามืออ้วน
มาฮอดแล้วนะครับพี่น้อง ข้าวแกงคนเมืองครับ สวัสดีพี่น้องทาง สปป.ลาว แล้วก็คนไทยคนอีสานที่รับชมทุกคนนะครับเด้อ นี่ครับพี่น้อง เฮามาฮอดร้านเพิ่นแล้วครับ มาถึงร้าน อู้ ตอนนี้ร้านคนเยอะมากเลยครับพี่น้อง ต้องมาจับบัตรคิวก่อนครับพี่น้อง คนเยอะมากครับพี่น้อง เดี๋ยวเราจะได้บัตรคิวไหนนะ เราไปดูกันครับ วันนี้มากับคุณเอ คุณแอมครับ บัตรคิวที่ 8 นะครับ ไปพี่น้อง วันนี้เราไปรอกินกันครับ ว่าร้านดังร้านนี้เขาจะอร่อยไหมนะครับพี่น้อง ไปรอดูกันครับ ครับ อันดับแรกเราก็มาตักข้าวก่อนนะครับพี่น้อง
กับข้าวมี 120 เมนูนะคะ กินให้อร่อยนะจ๊ะ
ครับ กับข้าวมีกี่ ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะครับ
120 เมนู
120 เมนูใช่ไหมครับพี่
มีทั้งน้ำพริก แกง ผัด มีเยอะแยะเลยค่ะ
เติมได้ไม่อั้นใช่ไหมครับพี่
เติมได้ตลอดจ้า
อ๋อ ครับ เติมได้ตลอดนะครับทุกคน ถ้ามากินที่นี่เราก็มาตักข้าวกันก่อน
กินให้ครบทุกเมนูนะคะ
ครับ ขอบคุณ
ไม่อิ่มแล้วไปใหม่ค่ะ
ไปพี่น้องดู
โซนน้ำพริก
เป็นโซนน้ำพริกนะพี่น้อง เยอะมากเลย กับข้าวดูแต่ละอย่าง โอ้ เยอะมากครับพี่น้อง โอ้ย มีแต่แนวเป็นตาแซ่บเนาะ มาเด้อครับ มากินข้าวนำกัน มีกะเพรา ผัดฟักทอง มักกะโรนีก็มีครับพี่น้อง เราจะกินอะไร มีหมูทอดกระเทียม เยอะมากครับ
ทำอะไรเพิ่มไหมคะ
ครับ มีทุกอย่าง นี่ผมเห็นอะไรจะกิน เอาพะโล้ครับ แล้วก็แกงอันนี้นะครับ เอาอันนี้
เอาน้ำไหมคะคุณพี่
เอานิดนึงครับ
เพิ่มเติมจานเดิมได้นะคะ
ครับ
มากน้อยบอกได้นะจ๊ะ
มีหลายอย่างมากเลยครับพี่น้อง เรียกไม่หมด นี่แกงเขียวหวาน เอาเขียวหวานครับ จะเป็นของทอดนะครับทุกคน เป็นพวกลูกชิ้น เป็นพวกปอเปี๊ยะนะ ข้าวโพด เห็ดทอด ลูกชิ้น มีน้ำจิ้มให้ด้วย โอ้ ดูคุณเอ พูนๆ เลยครับพี่น้อง
กินยังไงก่อน
ดู ดู โอ้ย นี่ของน้องแอม น้องแอม ปิมๆ น้องแอมจะมีจานสองจานสามไหมครับ
เอวข้าวเยอะจัง
<laughs> ไป ดูของผมนะครับพี่น้อง มีพะโล้ มีทุกอย่าง เดี๋ยวเราขอกินกันก่อน ไหนคุณเอชิมดิ อร่อยไหม
อันนี้ไก่
ไหนไก่อะ
ไก่ผัดกระเทียมปะ
ไก่ผัดกระเทียม
คนเมืองอยู่ด้านในนี้นะครับ ผมยืนยกมืออยู่นะครับ
ได้บัตรคิวกันแล้วนะ เป็นไง อร่อยไหม
บัตรคิวที่ 16 ครับ
วิดีโอเหรอ
หาน้ำวาง
มาพี่น้อง นี่
นะครับ แล้วค่อยตัก
รอบสองของเรานะครับ
ครับ หาน้ำวางจองนะครับ ลูกค้าค่อยตักอาหารนะครับ
วันนี้เราจะกินได้กันกี่จาน เรามาลองดูกันนะครับพี่น้อง ไป ไปกัน
อ่ะ คุณลุงจัดเลยจ้า
ขาดเหลืออะไรยกมือได้เลยนะครับ ชำระเงินยกมือนะจ๊ะ
แล้วไข่
ขอแย่งหน่อยแล้วกันนะ มันน่ากินมาก
เออ เกี๊ยวไข่อร่อย
และอย่าลืมช่วยเป็นกำลังใจให้เพจเฟซบุ๊กข้าวแกงคนเมืองเราด้วยนะครับ สาขา 2 จะเปิดตัวตุลานี้แล้วนะครับ บนพื้นที่ 4 ไร่นะครับ สามารถสำรองลูกค้าได้ 100 กว่าโต๊ะนะครับ ทีละ 400 กว่าคนนะครับ
มีสาขา
ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะครับ ที่จอดรถเรากว้างขวางได้เลยนะครับ
เอามาจ่อปากสักได้ไหม อีกสักหน่อย แบบจ่อเข้าไปเลยนะ
เออ
กับข้าวอย่างไหนไม่อร่อยให้รีบแจ้ง
นี่ครับ จานที่ 3 ตบท้ายของคุณเอนะครับ นี่พี่น้อง มีขนมเส้นเนาะ หรือข้าวปุ้นภาษาลาว นี่ ถ้าภาษาไทย ภาษากลางว่าไงนะเอ
ขนมจีน
ขนมจีนน้ำยาอะไรนะ
น้ำยากะทิ
ขนมจีนน้ำยากะทิ
น้ำยาปลาเหรอ
เดี๋ยวคุณเอเขาจะกิน โอ้ย จุกพี่น้อง คนไทยก็จุกเพราะคนไทย อ้าว เป็นไง รสชาติ
เผ็ด
เผ็ด เผ็ดนำมาก่อน เต็ม 10 ให้เท่าไหร่
ลูกค้ามาใหม่มารับบัตรคิว
ให้ 5
ให้ 5 พอ เพราะอิ่มแล้ว
เพราะอิ่มแล้ว
ถ้ากินใหม่ๆ ก็น่าจะให้ 8 ให้ 9 แล้วครับ
เผ็ดมาก
เก้าอี้แดงนะครับผม
ขนมจีนเผ็ดมากนะครับ
เผ็ดมากจริง
สำหรับเด็กๆ น้องๆ ก็ไม่แนะนำเนาะ เพราะว่ามันเผ็ด หรือถ้าคนชอบ
เกินอ่ะ
ถ้าคนชอบเผ็ดก็น่าจะอร่อยเลย แต่สำหรับคุณเอไม่ค่อยกินเผ็ดเลยครับ พี่น้อง ก็เลยว่าเผ็ด นี่น้องแอมจานที่ 3 จานที่ 3 นะครับของน้องแอม
บัตรคิวที่ 49 ครับ
เผ็ด ลองชิมนะ
มากินกันเลยนะครับพี่น้อง ร้านข้าวแกงคนเมืองเนาะ นนทบุรีครับพี่น้อง ก็ตักกินไม่อั้นจริงๆ นะครับ ร้านนี้เขาเติมตลอดครับพี่น้อง ส่วนผมก็จานที่ 2 ก็ยังไม่หมดเลยพี่น้องเอ้ย ครับ เรามาดูกันว่าจะมีจานที่ 3 หรือไม่ พี่น้อง ตอนนี้คนเยอะมากครับ เราก็รีบลุกรีบให้คนอื่นที่ต่อคิวได้กินกันไวๆ นะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับ ทุกคนที่ติดตามรับชมครับ บ๊ายบายครับ